เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกวรวิทย์สุวิลารองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้เข้าตรวจสอบเหตุลักทรัพย์ภายในร้านซ่อมรองเท้าเสื้อผ้าและกระเป๋าค่ะบริเวณตลาดบ้านห้วยถนนอุดรดุษฎีซึ่งที่เกิดเหตุค่ะเป็นเพิงไม้ชั่วคราวมุงสังกะสีรับซ่อมรองเท้าเสื้อผ้าและกระเป๋าพบกับนายบุญทันอายุ หกสิบเอ็ด ปีชาวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนำตำรวจไปชี้จุดที่คนร้ายเข้ามาขโมยมอเตอร์จักรเย็บผ้าไฟฟ้านะคะยี่ห้อซิงเกอร์หนึ่งเครื่องมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทมอเตอร์พร้อมกับหัวขัดไม่ทราบยี่ห้อค่ะจำนวนสองตัวมูลค่า เก้าพัน บาทรวมมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งนายบุญทันค่ะเล่าว่ามาเช่าที่เปิดร้านรับซ่อมรองเท้าเสื้อผ้าและกระเป๋าค่ะหลายปีแต่ช่วงนี้เป็นฤดูทำนาจึงได้ปิดร้านไปสองวันเพื่อกลับบ้านไปทำนาเช้าวันนี้ค่ะมาเปิดร้านก็พบว่ามอเตอร์จักรเย็บผ้าและมอเตอร์หัวขัดหายไปค่ะจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนกลัวว่าเจ้าของร้านไม่อยู่และอาศัยช่วงเวลากลางคืนค่ะเข้ามาขโมยสิ่งของซึ่งตำรวจจะได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาเบาะแสในการสืบสวนติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ